วัสดีพี่ๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้เจอกับผมนัทเทพบอลอีกแล้วแน่นอนว่าจะต้องมีทัศนฟุตบอลดีๆครับกับค่ำคืนวันนี้ครับ9 มีนาคม 2567 ครับจะมีคู่ไหนที่น่าเลือกมองเนี่ยวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้ว3คู่เน้นๆหน้าช่องตรงนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของนัททุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ครับแนวทางที่วางให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของนัทและพี่ๆทีมงานที่อยู่ในครอบครัวก็เรียกว่ามาเต็มมาครบกันเลยทีเดียวครับใครที่อยู่ในครอบครัวครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับถือว่าเป็นค่ำคืนวันเสาร์ครับที่บอกเลยว่ารายการฟุตบอลคึกคักและก็หนาหูหนาตามากๆครับนัดคัดมาให้แล้ว3คู่เน้นๆหน้าช่องตรงนี้ครับกับคู่แรกครับคู่ที่น่าเลือกมองครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับผลงานช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถือว่าดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยครับถึงจะมีสะดุดให้เห็นบ้างแต่5เกมหลังสุดเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมครับแล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดแพ้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป3-1แต่ว่าออกนำไปก่อนด้วยจากทางด้านของแรนฟอร์ดนั่นเองครับส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับโอ้โหผลงานช่วงหลังถือว่าไม่มีมาตรฐานไม่มีทรงบอลเอาเสียเลยครับถือว่าแบบ 6-7 เกมหลังสุดเนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยครับแล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่กำลังฟอร์มดูดีขึ้นและได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับบวกกับกระแสภายในเองวันนี้เขามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าและกระแสภายในค่อนข้างสวยเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่1ครับนัดเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ เอเวอร์ตันได้อย่างน้อยๆ1ประตูแน่นอนครับตัวเน้นตัวที่2ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับอาร์เซนอลเองโอ้โหผลงานช่วงหลังครับในลีกเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องเก็บชัยชนะได้แบบต่อเนื่องผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำครับเฉลี่ยแล้ว3ประตูต่อ1เกมเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแล้ววันนี้ครับได้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยบวกกับขุมกำลังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับผู้เล่นตัวหลักๆครับโอ้โหพรุ่งนี้ครบ full team แน่นอนครับและได้เล่นในถิ่นได้เปรียบนะครับที่เล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองได้เล่นกับสภาพสนามที่คุ้นเคยครับมองดูเลยครับว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดรอดยากจริงครับเพราะอาการช่วงหลังเนี่ยถือว่าอาการค่อนข้างโคม่าเลยครับ5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเองครับแล้วก็เกมล่าสุดโดนทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดตบมา4-2เลยแล้ววันนี้มาเจอกับอาร์เซนอลในช่วงที่กำลัง top form แบบนี้ครับบวกกับกระแสภายในครับค่อนข้างสวยเลยครับโอ้โห เขามองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าชัดเจนเลยครับและนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับว่า1ประตูน้อยไป2ประตูน้อยไปครับสำหรับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้ครับนัดมองว่าอย่างน้อยที่สุดครับอาร์เซนอลจะเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างน้อยๆเลยนะครับด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย2ประตูและอาจจะมีมากกว่า2ประตูด้วยเพราะฉะนั้นให้เลือกมองอาร์เซนอลครับจัดเป็นอีกหนึ่งตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ได้เลยครับตัวเน้นตัวที่3ครับไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกันครับเป็นทางด้านของแวร์เดอร์เบอร์เมนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์นั่นเองครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ได้เลยครับแวร์เดอร์เบอร์เมนเองครับผลงานช่วงหลังมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยครับ5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองถึงเกมในค่ำคืนนี้ครับจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่สถิติในบ้านเองก็ดูแล้วไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมูลด์ครับต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยอาจจะมีแผ่วให้เห็นบ้างแต่ว่า5เกมหลังสุดเนี่ยก็สะดุดแพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นเองเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเอาชนะทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินมาได้ถึง2-0วันนี้เองครับขุมกำลังของดอร์ทมูลด์เองก็ดูครบครันเสียเหลือเกินครับและกระแสที่เปิดมาค่อนข้างมีความน่าสนใจเลยครับน่าเชื่อเสียเหลือเกินครับว่าดอร์ทมูลด์ครับจะบุกไปเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนและนี่คือตัวเน้นตัวที่3ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ3ตัวเน้นที่นัดจัดวางไว้ให้พี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของนัดด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ทุกท่านเฮงๆรวยๆโชคดีครับสวัสดีครับ